สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ้านแม่หวานนะฝนตกจ้ะเพื่อนๆจ้าดูฟ้าสิคะ มืดครึ้มไปหมดเลยจ้ะ เนี่ย ฝนตกเออเป็นอย่างนี้แหละมาสองวันแล้วจ้ะ เป็นมาสองวันแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าตกอย่างเงี้ยแหละอยู่ยากเปียกแฉะไปหมดนะเนี่ย อืม ฉ่ำไปหมดเลยอันนี้ใต้ร่มไม้นะคะเพื่อนๆจ้าดู อืม อืม เปียกฉ่ำไปหมดเลยนู่นหน้าบ้านแม่หวาน หน้าบ้านค่ะอู้ตา บ้านวัด วัดไม่มีคนมางานเงียบค่ะเพื่อนๆจ๋ายังไงบ้านแม่หวาน อืม เงียบค่ะเพื่อนๆอืมทางนี้ อืม ตกฉ่ำ ฝนตกจ้ะเพื่อนๆ ตกเบาๆเบาๆจ้ะแต่ว่าไม่ไม่เบาๆมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอย่างนี้ไปตลอด มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆจ้า อืมเมื่อกี้เอาอาหารให้ปลาเนาะ นั่นนะลูกๆไปไหนไม่ได้ไปเลาะวัดไม่ได้จ้ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เออพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศฝนฝนแบบฟ้าครึมๆฝนพรำๆนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ได้เทแรงๆนะคะ ฟ้าครึ้มสองสองวันแล้วจ้า จะออกไปข้างนอกก็ มันเป็นตาขี้เกียจไปนะคะเห็นไหมไม่ใช่บ้านหลานเด้อบ้านเพื่อนๆนะมันติดกันเนาะเพื่อนๆจ๋า ก็ถ่าย ที่บ้านให้เล่นๆให้ดูเล่นๆไปอย่างนั้นแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่าถือสาแม่หวานนะคะไร้สาระเนาะค่ะเพื่อนๆไร้สาระ อืม ซื้อมังกรกับลองกองมาจ้า ว่าจะกินทำคลิป อืมกินหมดก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าจริงๆนะแม่หวานเห็นคนกินอะไรไม่ได้จ้ะ ไปหยิบมากินก่อน <laughs> ไปหยิบมากินก่อนจ้ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยฝนเนาะเพื่อนๆเนาะ ฝนนะอืม อืม ลองกองไปไหนก็ไม่รู้ กินหมดค่ะเนี่ยเหลือแต่มังกรค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยไม่ได้โกหกเด้อเหลือแต่มังกร ลองกองสองพวงอะพวงละห้าสิบห้าบาท อืม นี่บ้านแม่หวานชอบกินน้ำผึ้งจ้ะน้ำผึ้งหมดแล้วจ้ะ จะได้ไปวัดสว่างอารมณ์นะวันพรุ่งนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ จ้ะ เนี่ย กินก่อนค่ะไม่เหลือค่ะซื้อของมาทำคลิป <laughs> เห็นคนเห็นไปเฝ้าไลฟ์เพื่อนเห็นคนกินเนาะเขาก็เอาโน่นนี่นั่นมากินแม่หวานกินจ้า กินหมดเลยจ้ายิ้มหน่อยจ้าลูกสาวจ้า ยิ้มหน่อยจ้า ยิ้มหน่อยจ้า เนี่ย แม่หวานไม่มีอะไรนะคะเพื่อนๆจ้าไร้สาระไปวันๆเนาะทำเล่นไปพอเพื่อนๆเข้ามาตอบคอมเมนต์พอมันไม่เหงาเนาะเพื่อนๆจ้าบ้านเพื่อนบ้านแม่หวานเด้อเด้อเลย กับข้าวก็มีอันเนี้ยจ้าวันเนี้ย อืมมันทำผักดองไว้มันจะเป็นหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่เคยทำ <laughs> เห็นน้องแอนทำ <coughs> อาหาร นึ่งเกี๊ยวซ่าจ้ะ กินไปแล้ว กินไปแล้วก็มี สั่งน้ำพริกแมงดามาให้พ่อลุง เนี่ยเขากินเหลือแค่นี้แหละเขากินแล้วค่ะ พ่อลุงเขาเอาผักดองหวานทำมากินเขาบอกว่าเออมันพอกินได้นะเขาว่าเนาะ เอออันก็ทำได้นี่เออ อืม อากาศเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหม มืดครึ้มบ้านเพื่อนๆเป็นไหมเนาะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆจ๋า เป็นอยู่อย่างเงี้ยสองวันสามวันแล้ว เนาะเดี๋ยวคนจะไม่สบายเอานะเป็นอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆเนาะ นู่นฝูงนกบินแอ่นอยู่นั่นนะคะ อืม ห้องแถวจะไม่มีอะไรจ้าแม่หวานนะคะ ทำไปเรื่อยเปื่อยไปเนาะเพื่อนๆเนาะไร้สาระอย่าว่ากันนะเพื่อนๆจ๋า ทำไปแล้วมันก็ต้องทำไปทุกวันทำไปเรื่อยๆเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ทำคลิป กินหมดก่อนค่ะ อืม อาจจะลาเพื่อนๆแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดีนะคะอ้าวท่านบ๊อบท่านบ๊อบแก่แล้วก็ป่วยจ้าเขาเอามาปล่อยเนี่ย อาจีน้องมาจ้า น้องยาย่าแล้วลูกณเดชน์ครับเห็นน้องยาย่าไหมลูก น้องพิงลูกเห็นเก๊ยาย่าไหมเอ้าเก๊ยาย่า <laughs> เก๊ยาย่าบ๊อบเพพังนะจ๊ะ บ๊อบเพพังจ้ะนั่งลงสิลูกนั่งลงน้องยาย่านั่งก่อนเอา บอกนั่งก็เดินลูกเนี่ยโอ้ย โอ้ยอ่ะนั่งจ้า แม่หวานจะลาเพื่อนๆแล้วนะคะเพื่อนๆจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ